สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมทาวน์โฮมหายาก สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ใจกลางเมืองเดินทางสะดวก ที่ตั้ง ซอยปรีดีพนมยงค์ ยี่สิบหก สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร รายละเอียด ทาวน์โฮม สาม ชั้น ดาดฟ้าต่อเติมหลังคาเพิ่ม เนื้อที่ สามสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยบ้านประมาณ สามร้อย ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์และครัวบิวท์อิน จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน สามารถทำที่จอดรถเพิ่มอีก หนึ่ง คันได้ ทำเลดีใจกลางเมือง ซอยเงียบสงบ การเดินทางสะดวกมาก บี ที เอส พระโขนงเพียง สอง กิโลเมตร Airport Link รามคำแหง สาม กิโลเมตร เชื่อมต่อทั้งเอกมัย สุขุมวิท เพชรบุรี พัฒนาการ และถนนรามคำแหง สถานที่ใกล้เคียง ดองกี้มอลล์ ทองหล่อ บิ๊กซี เอกมัย โรงเรียนนานาชาติแอดเวนติส กรุงเทพ โรงพยาบาลคาเมเลียน นัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณตุล ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก สี่ ห้า หก สาม เก้า หรือแอดไลน์ที่ แอท ที เอช property investor